สวัสดีครับ ช่องแสงคำเตย ชาแนล
ชิมชิมมาถือให้พ่อ
มาพบมาพอกันอีกแล้ว
แล้วแม่จะกดเด้อ
นี่ครับ พาสาวแหลมครับมาปลูกหญ้าครับสาวแหลม ตำตะสมตำแล้วมาปลูกหญ้าแล้วมึง นี่ลูกสาวหลาดนะครับ นี่ลูกสาวกลางครับพยาบาลครับ นี่ งามแต่แท้ละหญ้าเฮามือนี่ ปลูกปลูกปลูกนี่ปลูกครับปลูก ปลูกไปน้ำหดน้ำไปน้ำครับพี่น้องครับ บ่งามมันหูไปครับ เอายายยายลูกสาวละยาย โอ้สาวแหลมมือแห้งดีเถอะวะ โอ้โหสาวแหลมสุดยอดเลยครับ นี่ครับน้องครีมครับ อนาคตว่าจะส่งไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครับ ซอยสนับสนุนได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อดังคือยังอุ๋งอิงเพิ่น อุ๋งอิงคือดังแท้ สาว สาวคิมหน่อยนี่เป็นไงคิมเบอร์นะครับฉายาเป็นคิมเบอร์บ่ได้ธรรมดาเด้ครับลูกสาวละ นี่ครับ คิมเบอร์ครับ เสียงกับเพิ่นก็ดีอยู่ เสียงนี่โอ้ยอุ๋งอิงชิดซ้ายไปเลย อุ๋งอิงชิดซ้าย ยูกิชิดขวาไปเลยครับเพราะว่าสู่น้องคิมเบอร์เฮาบ่ได้ครับ นี่ครับคิมเบอร์เสียงดีเอาจากผลผลงานลูก เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคิมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับท่านผู้ชม จ้ามาจะติงจ้ามาจะติงจ้ามาจะติงจ้า <laughs> น้องคิมไม่จัดเดี๋ยวพ่อจัดเองนะครับ เอาจาก ผลงานเพลงนะครับย่าเราจะได้งามๆนะครับ เอาโลโซไปเลยนะครับ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจจะกำไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่คุยไม่อยากฟัง ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา ข้าวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ไหนหัวใจ มันรำร้อง อยากจะมองจะมองหน้าเธออีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำลูกคำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้เย่เอ ดูหญ้าต่อครับดูวิธีการปลูกหญ้าต่อครับ เอาน้องคิมมาจับกล้องครับ เดี๋ยวฮะ
ก็เอาแล้ว
อ้าว น้องคิมจะปลูกเหรอ โอเคครับ น้องคิมบอกจะปลูกเอง นี่ครับ น้องหญิงครับน้องหญิง โอ้โห สุดยอดเลยครับวันนี้ กำลังใจของพ่อล้นเหลือสบายเลย
เดี๋ยวก็โจร
พ่อมาปลูกหญ้าอยู่คนเดียวเหนื่อยตั้งนานสาวเพิ่งจะมาเนี่ย นี่ครับแปลงหญ้าเรา ขึ้นแน่แล้วนะครับทั้งผือขึ้นแน่แล้ว เดี๋ยวด้านนี้ละมันยังบ่ทันเต็มมันไหนก็เลยต้องปลูกมันเต็มนะครับเนาะ นี่ครับ เต็มแน่นอนครับมือนี้ครับ สี่แรงแข่งขันครับ ซอยกันครับซอยกัน ตรงแล้วแน่นอนละมือนี่ยังได้ก็แล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งแน่เด้อเบิ่งเด้อ แล้วบ่แล้วก็มันเห็นแน่นอนละมือนี่ มาเท้าแหลม มาจับกล้องเท้าแหลม เดี๋ยวไอ้ดิขุดเองไหม
ผมแล้วพอแล้ว
นี่ครับระบบสปริงเกอร์เขา นี่โฮดน้ำเลยนะครับนี่ ดุนสาเขาสิขุดไปปลูกข้าว บัก บักข้าวบัก ม่วง บักลำไยเนาะเห็นยี่หันเนาะ บักเขือบักแตงบักฮุ้งครับปลูกไว้ที่เขาใส่ยังแน่นล่ะ ของที่เขาใส่ทุกมือค้าขายนั่นแหละเขาก็ปลูกแนวที่มันใส่ได้ที่ได้บ่ต้องซื้อของเพิ่น บักฮุ้งก็โอ้ยแพงครับพี่น้อง โลหนึ่งสามร้อย เลยต้องปลูกเอง จากนี้ก็ฝากติดตาม ช่องแสงคำเตย ชาแนล ในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณที่ ที่ติดตาม ผิดพลาดเอียงกะขอโทษขออภัยครับ มื้อนี้ก็ อารมณ์ดียังหน่อยเลยร้องเพลงให้ฟังอ่ะนะ ขอบคุณครับสบายดีสวัสดีครับ